ครับสวัสดีครับ ทีมงานพรมแดงนะครับทางช่อง Cat Mew Photo Club คลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำผลไม้นะครับ ประจำเดือนธันวา ในช่วงต้นเดือนนะครับผม มือทายถ้ำกะ เป็นวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งเดือนสิบสองวันที่หนึ่งเดือนธันวานะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลไม้แนะนำประจำเดือนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่เหมาะจะมาขายริมทางริมถนนนะครับ เพราะว่าผลไม้มันกะหลากหลายนะครับ ตามร้านผลไม้ตามร้านขายส่งนะครับมีผลไม้หลากหลายชนิดนะครับ แต่ว่า ผลไม้ที่เฮาแนะนำนะครับเป็นผลไม้ชนิดไหนนะครับสำหรับพี่น้อง จะนำมาขายริมทางริมทางหรือเปิดท้ายนะครับ เป็นกรณีเดียวกันนะครับพี่น้อง เปิดท้ายนะครับเห็ดรถเล่ ก็สามารถเอาไปปรับใส่ได้อยู่นะครับ ผลไม้แนะนำนะครับ ขาดบ่ได้คือส้มจีนนะครับ ยืนหนึ่งเลยล่ะ เหมาะมากๆสำหรับริมทางริมถนนนะครับ แต่ถ้าเอาไปเล่ขายอาจจะบ่ทันเหมาะปานใดเพราะว่าราคายังสูงอยู่นะครับแต่ว่าริมทางนี่พอขายได้ สองโลร้อยนะครับราคาขายเฮานะครับเฮ็ดเป็นถุงถุงละร้อยนะครับพี่น้อง เอามาเฮ็ดเป็นถุงนะครับถุงละร้อยนี่พี่น้อง ซื้อง่ายขายคล่องกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับสองโลร้อยสองโลร้อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นส้มเขียวหวาน สาเหตุที่แนะนำช่วงเดือนธันวา ก็เนื่องจากว่าช่วงเดือนธันวานี่ล่ะมันเป็นช่วงที่ส้มมันหวานแล้วนะครับส้มเขียวหวานนะครับ จนมันสิเบิดอะละนะครับก็อีกขายอีกจักเครื่องเดือนก็อาจจะเริ่มราคาสูงนะครับแล้วก็หมดไปนะครับส้มเขียวหวานนะครับ ช่วงนี้นะครับร้านขายส่งต่างๆนะครับราคาเริ่มต้นแค่แปดบาทนะครับ แปดบาทสิบบาท สิบสองบาท ทีมงานพรมแดงเฮาได้มานะครับ สิบสองบาทนะครับ กะมากน้อยมากใหญ่ปนกันแหละพี่น้องนะครับเบอร์สามเบอร์สี่ แต่ว่าผิวสวยนะครับแล้วก็รสชาติหวานนะครับ หวานหวานเลยล่ะมากน้อยๆนี่ก็หวานนะครับ มันแก่แล้วครับติดเหลืองจากต้นแล้วนะครับ หมากเล็กก็หวานนะครับ แต่ว่าส้มเขียวหวานนี่จะเหมาะเฮ็ดรถเล่นะครับ เหมาะเอาไปเล่ขายนะครับรับมาปริมาณหลายๆแล้วก็เล่ขายเฮ็ดสี่โลร้อยสามโลร้อยนะครับพี่น้องเฮ็ดเป็นสองไส้ เบอร์ใหญ่กะสามโลร้อยนะครับเบอร์น้อยกับสี่โลร้อยนะครับถ้าติดไล่แน่กับห้าโลร้อยนะครับขายสบายเลยล่ะเพราะว่าเอามาแค่แปดบาทเองนะครับเบอร์ไล่นะครับเบอร์ไล่แค่แปดบาทนะครับ ขายห้าโลร้อยกะกำไรโอ้กำไรเห็นเห็นนะครับ กำไรของผลไม้นะครับที่เขาจะอยู่ได้ก็คือประมาณแปดบาทนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นนี่ก็อยู่ยากแล้วนะครับ พออย่าลืมว่าบักส้มนี่เขาต้องให้ลูกค้าชิมพร้อมนะครับ ดีบ่ดีซิมกับทุกคนแหละพี่น้องนะครับเพราะว่า หมากซิมมันกับซ้ำหมากแถมนั่นแหละครับ เหมือนแถมไปในโตเองอยู่แล้วนะครับถ้าราคา ต่ำกว่าแปดบาทก็บ่เป็นแต่เอามาขายนะครับ ราคาควรจะอยู่ประมาณแปดบาทนะครับกำลังพอดีนะครับ รับมาสิบหกนะครับ ขายส่งกับประมาณยี่สิบสี่บาทนะครับเพื่อไปพ่อร้านค้าเขาเจ้าอยากไปแบ่งถุงขายตามร้านของชำร้านผัก นะครับกับส่งในราคายี่สิบสี่บาทนะครับถ้าเขารับสิบหกบาทนะครับ บวกประมาณนี้นะครับบวกหลายหลายกะ นะครับผู้เอาไปขายต่อกะไปบ่ได้นะครับผลไม้แนะนำนะครับ ส้มจีน ส้มเขียวหวาน ถ้าถามว่าอยู่ในตลาดผลไม้อย่างอื่นล่ะนะครับที่ ที่ราคาบ่สูงนะครับมีบ่นะครับ ราคาบ่สูงนี่บ่มีเลยนะครับแต่ผลไม้ที่น่าเอามาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อลำไยยังพอมีอยู่ โลยี่สิบห้าบาทโลยี่สิบบาท แต่ว่ายี่สิบห้าบาทมาขายสามโลร้อยกะผมมองว่ามันก็ถือว่าแพงอยู่นะครับลำไยนะครับ ให้เป็นร้านผลไม้ประจำอำเภอเขาเจ้าขายซะนะครับ คือร้านผลไม้ใหญ่ที่ที่เขาเจ้าตั้งอยู่ในอำเภอนะครับเขาเจ้าสามารถขายได้ นะครับลูกค้าแวะเวียนไปมาไปซื้อไปวายซื้อไปฝากอันนั้นร้านใหญ่เขาเจ้าขายได้นะครับต้องบอกก่อนว่าที่ผมแนะนำเนี่ยมันคนกละละกรณีกับร้าน ผลไม้ร่วมนะครับ ผลไม้ร่วมตลาดนัดตลาดคลองถมเนี่ยจะไม่ยึดตามผมบ่ได้นะครับ ผมนี่มันจับ เฉพาะบางอย่างนะครับมาเฮ็ดถุงขายริมทางริมถนนนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับบ่แม่นว่า ผลไม้ร้าน เอ่อตลาดคลองถมเขาคือเอาแบบนั้นแบบนี้นะครับ แล้วผลไม้ที่จะมาในอนาคต พุทรานมสดนะครับช่วงนี้เริ่มมาแล้วนะครับแต่ราคายังสูงอยู่นะครับสตรอเบอรี่ นะครับเริ่มมาแล้วแต่ราคายังสูงอยู่นะครับ ที่เหมาะมาขายริมทางริมถนนนะครับส่วนพวกองุ่นนะครับองุ่นอะโวคาโดนะครับอย่าไปเสี่ยงนะครับ มันเป็นสินค้าที่ถามว่าขายได้บ่ก็ขายได้แต่มันขายบ่เบิดนะครับขายบ่ได้ยอดนะครับ เหมาะกับร้านผลไม้ร่วมข้าเจ้านะครับ แล้วก็จอดริมทางนะครับบ่แนะนำให้เฮ็ดเป็นผลไม้ร่วมนะครับห้ามเด็ดขาด ขายไปสองมือสามมือมันบ่เบิดทุกชิ้นเขาบ่ได้เงินนะครับ อยากได้กำไรจากการขายผลไม้รวมนะครับเขาต้องขายให้หมดทุกชิ้นนะครับ ในวันที่สองอย่างที่เขาตั้งงบไว้ว่าขายสองวันนะครับ ฮอดมือที่สองเขาต้องเบิดนะครับ บ่เบิดบ่ได้นะครับบ่เบิดถือว่าบ่ผ่านนะครับ ตั้งงบไว้สามมือก็ต้องสามมือเบิดนะครับคืออย่างของผมนี่สามมือนะครับ ตั้งไว้สามมือวันที่สามก็ต้องหมดนะครับหมดทุกชิ้นนะครับ จะหมดด้วยการลดราคาหรือหมดด้วยการแบบใดก็ต้องหมดนะครับ เอาละครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องบ่หน่อยกันหลายนะครับสำหรับคลิปผลไม้แนะนำประจำเดือนธันวานะครับในช่วงต้นเดือนนะครับ กลับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ